Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
ฮัลโหล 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 สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผมนาย SOLAYE ONLY เช่นเคย อยู่เกมเซนอลาจ้า คลิปนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมของอาริสจะมาดูกันนี่กล่องสมบัติของอาริสเลย นี่ยังไม่ได้ดูเลย อันดับแรกนะครับ เราไปดูกันว่า มันมีโอกาสได้อะไรบ้าง ไปที่หน้าของประกาศครับ ประกาศแล้วก็เข้าไปที่ดูรายละเอียด ซึ่งข้อมูลตรงจุดเนี้ยผมไม่ได้พูดในคลิปอัปเดตครับ ขออภัยด้วยลืมไม่ดูไม่หมด ในการยืมครั้งแรกครับ ต้องใช้10 ruby ฮะ ไอเทมการเงินในครั้งถัดไปครับ ต้องใช้ กล่องที่1ใช้10 ruby ครับ กล่องที่2ใช้25 ruby ของรางวัลที่สามารถรับได้กล่องที่1ครับ ชิ้นส่วนการ awake 1-3 ชิ้น กล่องที่2คือใบเรียกธาตุ3ดาว วันหนึ่งครับ กล่องที่1สามารถเรียกได้50ครั้ง50ครั้งก็500 ruby ใช่ไหม นี่ไง10คูณ50กล่องที่2ครับ6ครั้ง6คูณ25ได้เท่าไหร่วะ25คูณ4เป็น100ใช่ป่ะ150 ruby ใช่ไหม คูณถูกไหมนี่ ถูก150 ruby นะครับ ตรงนี้สรุปก็คือวันหนึ่งใช้750 ruby โอ้ แล้วมีทั้งหมด7วัน เอาไงดีเนี่ย จะเอาเป็นใบเรียกธาตุวันนี้ผมจะ เอาเฉพาะชิ้นส่วนการปลุกพลังก็พอครับ เพราะว่ายังไงกล่องที่2เนี่ย มันก็ได้ใบเรียกธาตุแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ไหม ฉะนั้น ทุกคนก็รู้แหละว่ามันจะได้ใบเรียกธาตุกัน เราจะมาดูกันดีกว่าที่กล่องสมบัติที่1ครับ ว่าจะได้ชิ้นส่วนการอเวกทั้งหมดกี่ชิ้นบ้าง วันนี้นะ ผมจะเปิดทั้งหมด50 ครั้งก็500 ruby ป่ะ let's go ครับ ไปลุยกันเลยครับ ขอให้โชคดี เข้าที่ไหนลืมไปละ กิจกรรม กล่องสมบัติของอลิส เอานะ ยืมชิ้นแรกครับ7วัน กดไปเลย โอเคครับ ทีนี้ผมจะเปิด7วันนะ ต่อไปครับ เอานะ50ครั้งดูว่าเราจะได้กี่ชิ้นกันบ้าง อันแรกครับ1ดาว1ดาว <laughs> เดี๋ยวขอผมขยับไปนี่ก่อน1ดาว <laughs> 1ดาวอ่ะ1ชิ้น1ชิ้น1ชิ้น3ชิ้นมาแล้วจ้า นึกว่าจะ1หมดทุกดอก2ชิ้นนะ2ชิ้น1ชิ้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะครับ ว่าผมจะได้มาทั้งหมดกี่ชิ้น3ชิ้นนะ1ชิ้น1 1 1โอ้โห กดมันมากรูบี้กู ดีนะผมยังเก็บ ruby ไว้หน่อยครับ จากคลิปที่แล้วแม่งผมไม่ใช้หมด 3 3ยังมาอยู่ครับ โอ้ยโอม จงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยเงยขึ้นมา โอ้คนรัวๆเลยเนี่ย เสียงปรบมือนี่แบบ สนั่นหวั่นไหวไปทั่วพื้นพิภพไททันทุย อ่ะเอา หมดยังวะยังไม่หมดเหรอเอ้ากดไปเข้าไป กดจนกว่ามันจะหมด เท่าไหร่วะเนี่ยไม่ได้ดูเต็มละจ้า โอ้ย หมดไปกี่รูบี้วะ ใช้ไปทั้งหมด510รูบี้ครับเพราะว่า10รูบี้แรกเราเอาไปใช้กับไอ้นั่นเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วมันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้เหรอ แล้วผมจะจดยังไงวะเนี่ย 2 3 4 5 6 7 8 9 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67หมดยังครับ โอเคครับ เมื่อกี้ใช้ไปทั้งหมด500รูบี้ใช่ไหมผมได้มาทั้งหมด67ชิ้นนะครับ อาจจะนับผิดบ้างไปอัน2อันก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกัน ได้มา67ชิ้นครับถามว่าคุ้มไหม จัดว่าคุ้มนะเพราะว่าปกติเราต้องเอาโทปาสไปแลกมาใช่ไหมล่ะแล้วช่วงนี้มีอัศวิน awake เยอะมากๆครับ นี่ยัง awake ไม่หมดเลยไอ้พวกตัวพิเศษผมนี่ดองไว้แม่งเป็นผักป่าเพียบอะยังไม่ได้ที่ awake อะทั้ง KDL เอยอะไรเอยนะครับนี่เอาให้ดู มีฮกก็ไม่ได้ awake นี่ครับ มีฮกก็ยาง KDL ก็ยางนะ2ตัวละเท่าที่เห็นตอนนี้มีอยู่2ตัวครับที่ยังไม่ได้ awake มีโฮใช้500คีดีเอลใช้อีก400ใช่ไหมวะคีดีเอล400ใช่ไหมโอ้900หินอะจะเอามาจากไหนหนา นะถือว่าดีมากกิจกรรมนี้เข้ามาแต่ว่าเปลืองรูบี้ ชัดๆเลย ส่วนไอ้กล่องขวามือเนี่ย มันเป็นกล่องธาตุนะครับยังไงมันก็ได้ธาตุ3ดาวใช่ไหมฉะนั้น ผมจะไม่เปิด ในคลิปนี้ละกันเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ได้ธาตุ3ดาวอยู่ดี โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนครับขอให้ได้3ทุกอันเลยล่ะถ้าเป็นไม่ได้นะครับ บ๊ายบายครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆ ไปสุ่มมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็เอามาแชร์กันในคอมเมนต์ครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้า See you again tomorrow บ๊ายบายครับ
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い家事を。